ต่อไป Eatless ครับ ตัวนี้ครับ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว มีใช้แค่สองประเทศในโลกเท่านั้น ใช้เป็นลูกอม จุ๊บะจุ๊บอะครับ แต่เขาไม่ได้เป็นยี่ห้อจุ๊บใช้แค่อเมริกากับญี่ปุ่นเท่านั้น ข้อนี้ตัวนี้ Eatless อาจจะไม่รู้จัก รู้จัก Yeast Extract ไหมครับ ตัวนี้ข้อดีคือเขาสามารถให้พลังงานสำรองกับร่างกายได้ วันนี้ใครเคยรู้สึกหิว ผมเชื่อว่าทุกคนเคยรู้สึกหิวแน่นอน เวลาหิวเราจะรู้สึกไงครับ หิวก็จะหน้ามืดเป็นลม ใจสั่นหวั่นไหว เหมือนเจอผมก็ใจสั่นเหมือนกันนะครับ ใจสั่นหวั่นไหว รู้สึกว่าหน้าอยากจะเป็นลมอยากเป็นทุกอย่างเลยครับ ครับ หิว Eatless ครับ Yeast Extract ครับ ในอเมริกากับญี่ปุ่นเขาใช้แบบนี้เลย ทำเป็นลูกอมครับ เวลาหิวใช่ไหม หยิบขึ้นมา กิน กินแล้วอิ่ม ข้อดีของเขาคือเขาสามารถให้พลังงานกับสมองได้ แล้วก็ทำให้ครับ gastrointestinal ก็คือระบบลำไส้ของเราเนี่ยเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น วันนี้นะครับผมบอกเลยคนอิ่มกับคนไม่อิ่มแตกต่างกันตรงนี้ครับ เมื่อเรากินอาหารเข้าไปฟึบ อาหารมากน้อยไม่ได้วัดว่าเราอิ่มไม่อิ่มนะครับ เราวัดอิ่มตรงไหนรู้ไหมครับ เมื่ออาหารเคลื่อนที่เข้าสู่ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กเรายาวไหมฮะ ยาวมากๆเลยนะครับ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ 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 เมื่อลำไส้เล็กมีอาหารจุอยู่มากขึ้น จะเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆ เมื่อเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อย ร่างกายเราลำไส้เล็กเนี่ยจะ feedback กลับสู่สู่สมองบอกว่า ลำไส้เล็กมีอาหารเต็มแล้วนะ กระเพาะเราไม่เต็มหรอกครับ มันขยายได้สามสี่สี่สิบเท่าครับ มันจะไปเต็มได้ยังไงครับ แต่ลำไส้เล็กเราขยายไม่ได้ มันได้แต่ยาวอย่างเดียวนะครับ ยาวแล้วก็ใหญ่ด้วยลำไส้เล็กครับนะครับ ก็เมื่อเต็มปุ๊บใช่ไหมครับ ครับพี่ครับ อย่าคิดลึกดิครับลำไส้อยู่เลยพี่นะครับ ก็ เมื่อเคลื่อนที่เคลื่อนที่เมื่อเคลื่อนที่ช้าลงจะ feedback สู่สมองให้เรารู้สึกอิ่มขึ้น ตัวนี้แหละครับ จะทำให้เกิดการ feedback นั้นเร็วยิ่งขึ้น ทำให้ลำไส้เล็กเราเคลื่อนที่ช้าลง ครับ เมื่อลำไส้เล็กเราเคลื่อนที่ช้าลง ถึงแม้ไม่มีอาหาร ถ้าเคลื่อนที่ช้าลง บอกสมองอิ่มไหมครับ บอกสมองว่าอิ่มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับ จึงทำให้เราอยู่ได้ทั้งวันครับ โดยเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยหิว เราอิ่มอยู่ เรารู้สึกว่าเราไม่ทานก็ได้ ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ เพราะร่างกายเรามีพลังงานอยู่แล้ว เคยสังเกตไหม ถ้าวันนี้นะผมท้าเลย ไม่ต้องกินข้าวเลย ทุกคนไม่ต้องทานข้าว ไม่ต้องกินอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นการทดลองในต่างประเทศนะครับ กินสองอย่าง อันนี้หมอด็อกเตอร์นะครับ เป็นคอร์สลดน้ำหนักจริงของเขาเลยนะครับ เขางดการทานแป้ง งดการทาน งดการทานทุกอย่างครับ ให้กินแต่ผักอย่างเดียวและน้ำตาล น้ำหนักลงครับ อยู่ได้ด้วย เพราะอะไรรู้ไหมครับ ร่างกายเราต้องการระบบขับถ่ายที่ดี ร่างกายเราต้องการสมองที่มีพลังงาน สมองเราใช้พลังงานจากอาหารประเภทอะไรครับ กลูโคสเท่านั้น สมองไม่กินไขมันครับ สมองไม่กินเนื้อสัตว์ครับ สมองขอน้ำตาลเท่านั้น ถ้ามีน้ำตาลสมองอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถลดได้ครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ หลอกคล้ายๆกลไกนั้นเช่นเดียวกัน ต่อไปครับ แอลคาร์นิทีน แอล-Carnitine ตัวนี้ครับ ร่างกายของเรามีระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกาย แต่เผาผลาญได้ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่ระบบนั้นดีไม่ดี มันอยู่ที่สายพานครับ นึกง่ายๆครับ วันนี้ถ้านึกถึงสายพานลำเลียงลำเลียงอาหารไปเผาลำเลียงอาหารไปเผา ถ้าสายพานหยุดลำเลียงเผาได้ไหมครับ เผาไม่ได้ก็อ้วนไงครับ ตัวนี้คือสายพานลำเลียงครับ ในการพาอาหาร พาพลังงานไปเผาที่ไมโตคอนเดรีย ไอเตาพลังงานนั่นแหละครับ ตัวนี้ช่วย เพราะฉะนั้นครับ จึงทำให้เราเร่งกระบวนการเผาผลาญขึ้น เพราะฉะนั้นบางคนที่ทาน Blue Change จึงรู้สึกร้อนๆ เพราะตอนนั้นร่างกายเรากำลังเผาผลาญพลังงานในร่างกายอยู่ โคเอนไซม์คิวเทนเป็นตัวเร่งพลังงานในไมโตคอนเดรีย คือนอกจากมีสายพานแล้ว ถ้าเตาปฏิกรณ์ไม่ดีก็ห่วยอ่ะ ถูกไหม ตัวนี้ครับช่วยเร่งเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ทำให้พลังงานในร่างกายเร่งกระบวนการเผาผลาญได้เร็วยิ่งขึ้นอีก Garcinia ครับ ตัวนี้ครับ ผมต้องอธิบายอย่างตั้งใจมากๆเลย แต่ก่อนอธิบายอย่างตั้งใจครับ วันนี้ผมมีมาช้า ผมเลยซื้อลูกโป่งมาฝากทุกคนด้วย รักทุกคนนะครับ บ้านนอกตลอด ยิงเรื่อยๆครับ ผมหวังว่าจะได้ <laughs> นะไม่ใช่ผมพูดเล่น ผมล้อเล่นนะครับ เคยได้ยินคำพูดของเบ้งไหม ขงเบ้งท่านกล่าวไว้ครับ กระบี่ไม่ได้อยู่ที่ใจ แต่อยู่ถัดไปจากพังงา